สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 26 มีนาคม 2566 พี่น้องครับ ก็มี FC พ่อแม่พี่น้องนะครับ ทักเข้ามาถามหลายเหลือเกินพี่น้องครับ ว่านะครับ อยากรู้นะครับ เคล็ดลับพี่น้องนะครับ อยากเลี้ยงพี่น้องพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แบบใดพี่น้องนะครับ สิสามารถส่งลูกหลักเงินล้านได้พี่น้องนะครับ มื้อนี้แอดมินก็ได้เข้ามานะครับ ได้รับโอกาสเข้ามาที่นะครับ คอกของดาบเปียกพี่น้องครับ คอกบ้านดอนควายพี่น้องครับ ตำบลสะอาด อำเภอโพธิ์ชัย จังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้องนะครับ วันนี้นะพี่น้องนะครับ มีโอกาสพี่น้องนะได้เจอพี่น้องพร้อมหน้าพร้อมตาพี่น้องนะครับ ลูกชายพี่น้องครับ พ่อพันธุ์พี่น้องครับ พ่อพันธุ์ที่นะครับอยู่ที่นะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดเฮาพี่น้องครับ ค่าผสมนะครับ ปัจจุบันนี้ค่าผสมแค่ 2,000 บาทพี่น้องครับ เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรนะครับ พ่อแม่พี่น้องเฮานะครับ สำหรับคนที่มีงบหน่อยพี่น้องนะครับ แต่ว่านะครับสามารถที่จะส่งลูกได้พี่น้องนะครับ ราคาหลักล้านพี่น้องนะครับ ตอนนี้ก็มีฟาร์มใหญ่พี่น้องครับ เข้ามาให้ราคาแล้ว 7 หลักพี่น้องนะครับ ตัวเลขล่าสุดนี่นะก็ยังสิบ่บ่นบอกพี่น้องครับ แต่ว่านะครับยังอยู่ที่ 7 หลักอยู่พี่น้องนะครับ ลูกชายเพิ่นนะครับ เดี๋ยวมีนี่แอดมินสิพามาเบิ่งว่าพ่อพันธุ์นะครับที่สามารถส่งลูกได้ราคาหลักล้านเนี่ยแล้วก็แม่พันธุ์เพิ่นเป็นยังไงพี่น้องนะครับ วันนี้เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งพี่น้องนะ สวัสดีครับ
ครับ
มื้อนี้แอดมินก็สิอยู่ดาวเปียกพี่น้องครับ มื้อนี้พี่น้องครับ อยู่พ่อพันธุ์ตัวนี้ชื่อว่าไงนะครับ
เทพบุตรครับ
เทพบุตรพี่น้องครับ
เทพบุตร 101
เทพบุตร 101 เทพบุตรร้อยเอ็ดพี่น้องครับ เทพบุตรร้อยเอ็ดนี่เป็นลูกชายของ
เก้าเจริญตัว
เก้าเจริญพี่น้องครับ เก้าเจริญตัวแรก เป็นลูกชายตัวแรกของเก้าเจริญพี่น้องครับ เบิ่งส้มพี่น้อง หางเพิ่น เครื่องเพชรใหญ่พี่น้องครับ แข้งขาพี่น้อง ปัจจุบันความสูงเพิ่นหลายปานใดนะครับ
เฉียดๆ 170
เฉียดๆ 170 พี่น้องครับ เบิ่งพี่น้องครับ เบิ่งพ่อพี่น้อง พ่อพันธุ์พี่น้องครับ ครับ พ่อพันธุ์พี่น้องครับ เบิ่งลูกชายเพิ่นพี่น้องครับ พ่อพันธุ์ที่ส่งลูกนะครับ พ่อพันธุ์มหัศจรรย์พี่น้องครับ พ่อพันธุ์มหัศจรรย์ลูกชายเก้าเจริญนี่ครับ ที่สามารถส่งลูกชายได้นะครับ ราคาหลักล้านได้พี่น้อง ตัวเลข 7 หลักพี่น้องครับ มีค่ายใหญ่เพิ่นมานะครับ ทาบทามไว้แล้ว ตอนนี้ก็ยังบ่ทันได้ใจอ่อนพี่น้องนะ บ่ทันเปิดแบ่งอยู่พี่น้องครับ เดี๋ยวแอดมินสิพาไปเบิ่งลักษณะของเพิ่นพี่น้องครับ วงเขางามๆ พี่น้อง วงเขาเพิ่นสิตกขั้นซ้อนใหญ่พี่น้อง หน้าตาหล่อพี่น้อง กระบาลโหนกกะโหลกหนาพี่น้องครับ ปัจจุบันนี้เทพบุตรนี่อายุหลายปานใดนะครับ
5 ปีครับ
5 ปีพี่น้องครับ พ่อพันธุ์
ปีกว่า
อายุ 5 ปีกว่าพี่น้องครับ ครับ ครับ เบิ่งแข้งขา แข้งขาใหญ่เนาะ ครับ ย้อนแสงขอโทษขออภัยพี่น้องครับ ครับ ปัจจุบันนี้เทพบุตรนี่ก็นะครับ ยังรับผสมนะครับ ในราคาเกษตรกรพี่น้องครับ 2,000 บาทพี่น้องครับ ค่ารถเขามาเองพี่น้องครับ มาผสมหน้าฟาร์มพี่น้อง 2,000 บาทพี่น้องครับ นะครับ แม่เพิ่นนี่ชื่อว่าจั่งใดนะครับ แม่เพิ่น
แม่เอ็มครับ อยู่นำเสี่ยคิดครับ
แม่เอ็มพี่น้องครับ
อยู่กับเสี่ยคิด
อยู่กับเสี่ยคิดพี่น้องครับ ดั้งเดิมเพิ่นพี่น้องครับ ประวัติดั้งเดิมเก่าเพิ่นอยู่นำเสี่ยคิดอุดรพี่น้องครับ
ลูกชายพ่อศรี
ลูกชายพ่อศรีพี่น้องครับ แข้งขาใหญ่พี่น้อง ปัจจุบันนี้เพิ่นสูงหลายปานใดนะครับ
ตัวไหนครับ แม่
แม่
ครับ ก็น่าจะ 155 บวกแล้ว
ประมาณ 155 บวกพี่น้องครับ
แม่มหาเทพครับ ต้องเอา
แม่มหาเทพพี่น้องครับ นี่เบิ่งแม่พันธุ์พี่น้องครับ
แม่ของมหาเทพ
แม่ของมหาเทพพี่น้อง ครับ อ่างใหญ่พี่น้องครับ วงเขากับตัวขั้นซ้อนใหญ่พี่น้องครับ เดี๋ยวอันนี้มันข้อสามอ่องพี่น้องครับ กำไลขาดสี่ขาพี่น้องครับ
ลูกล้าน 5 แสน
เป็นสายเลือดของล้าน 5 แสนครับ สาย
ล้านห้า ไอ้
อีสานเล้าเก้าครับ
ล้าน 5 แสนครับ ไอ้ เดี๋ยว ครับ แม่เขาอยู่ในคอกครับ แม่
อ๋อ แม่เขาอยู่ในคอกครับ เป็นสายเลือด
แม่ดอกแก้วครับ ครับ ผมแม่ดอกแก้วเป็นลูกครึ่งอินมูลาครับ
เป็นลูกครึ่งพี่น้องครับ นะครับ เป็นไฮบริดพี่น้องครับ อ่างใหญ่พี่น้อง อ่างใหญ่สวงแคบวงเขาสวยพี่น้องครับ ท้ายใหญ่ผู้หางใหญ่พี่น้องครับผู้หางใหญ่หางหนาพี่น้องครับ แม่เพิ่นนะครับประมาณ155กำลังสิมีข่าวดี เร็วๆนี้
155ตอนได้ลูกตอนได้มหาเทพ
155ตอนได้เทพตอนได้มหาเทพพี่น้องครับ ปัจจุบันบ่ทันได้วัดความสูงพี่น้องครับ ตอนนี้เพิ่นท้องแก่แล้ว9 เดือน พี่น้องก็กำลังสิใกล้ถึงกำหนดคลอดแล้วพี่น้องครับ
นี่ลูกชายเพิ่นนี่
ลูกชายเพิ่นพี่น้องครับ
เครื่อง
มหาเทพพี่น้องครับ
พ่อแม่ลูก
ทรงเกินพี่น้องครับ พ่อแม่ลูกพี่น้องครับเบิ่งพี่น้อง ตอนนี้ลูกชายเพิ่นสูง155บวกคือกันพี่น้องครับ ลูกสูงซ้ำแม่แล้วพี่น้องครับ ลูกสูงซ้ำแม่แล้ว ลูกชายเพิ่นอายุตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
ปีครึ่งครับผม
อายุ1 ปีครึ่งพี่น้องครับ เบิ่งโคนหางเบิ่งโอ้หางพี่น้อง เกือบลากดินเหลืออีกแบบประมาณคืบหนึ่งพี่น้องลากดินพี่น้องนะครับขอแข้งขอขาดีพี่น้องเล็บงามพี่น้องครับท้ายสวยพี่น้องใหญ่ นะครับพ่อแม่ลูกพี่น้องมื้อนี้นะครับ แม่เพิ่นนี่ ได้ข่าวแว่วๆว่าตอนสิซื้อมานี่ราคาแล้วเนี่ยนะครับ
48,500ครับ
48,500พี่น้องแต่ตอนซื้อมาพี่น้องครับ
แม่ดอกฟ้า
แม่ดอกฟ้าพี่น้องครับ ซื้อมาจากตลาด
ตลาด
ตลาดนะครับ ซื้อมาจากไอ้ตลาดไอ้โคกระบือธรรมดาตลาดพื้นบ้านเฮาพี่น้องครับนะครับ ซื้อมาในราคา 4,900 49,550 5
48,500
48,500พี่น้องครับ 48,500พี่น้อง แต่ว่าสามารถสีส่งลูกได้พี่น้อง
แต่ว่าเขาก็ใหญ่แล้ววะ
ใหญ่พี่น้องครับ
น้อย
ปัจจุบันเนี่ยตอนนั้นยังซื้อมาตอนเป็นสาวน้อยอยู่พี่น้องครับ ปัจจุบันนี่สูง150
55บวกนะ
วัดครั้งสุดท้ายพี่น้องครับ วัดความสูงครั้งสุดท้ายได้155บวกพี่น้องครับนะครับ ปัจจุบันนี้ท้อง ลูกตัวนี้ท้องนี่เป็นลูกตัวที่สอง
ตัวที่สอง
ครับ ตัวที่สองพี่น้องครับ เป็นน้องชาย
เก่าครับเป็นน้องของมหาเทพ
น้องของมหาเทพพี่น้องครับ เป็นน้องชายมหาเทพพี่น้องครับ เบิ่งเนี่ย น้องชายมหาเทพพี่น้องครับ
แล้วเอาพ่อแม่ลูกมาถ่าย ลูกกัน
เบิ่งพี่น้องข้อสามออกใหญ่หนาชัดเจนพี่น้องครับ เบิ่งแข้งขาพี่น้อง <laughs> สองขาคนยังบ่ซ้ำขาเดียว <laughs> พี่น้องเอา สองขาคนยังบ่ซ้ำขาเดียวพี่น้องนะครับนะครับ ลูกไส้ครับ แม่ลูกสูงซ้ำแม่เลยพี่น้องครับ ลูกสูงซ้ำแม่แล้วพี่น้องครับ ขอแข้งขอขาเบิ่งครับ โอ้ได้หางพี่น้องครับ แม่นี่ส่งลูกคักส่งลูกเนี่ยพี่น้องนะครับ พ่อกะหางเครื่องแข็งแม่กะหางเครื่องแข็งแต่ว่าลูกนะครับ เกือบนะครับเลยขอขาลงมาพี่น้องอีกคืบนึงก็สิจูดินเลยพี่น้องนะครับ
พ่อก็เกือบถึงกัน
นะครับ ครับ
กินหาง
นะครับขนหางหลุดอยู่ช่วงนี้พี่น้องครับ นะครับ
ขนหาง
ได้พันธุกรรมทางหางของพ่อครับ แต่นะครับ เบิ่งพี่น้องเบิ่งส่วนวงเขาของพ่อกับแม่เบิ่งทรงลูกออกมาพี่น้องครับ ทรงลูกออกมาแบบนะครับ วงเขาแบบตกขั้นซ้อนใหญ่แบบสวยนะครับ นะครับ มื้อนี้นะครับ ก็สินะครับ <coughs> แอดมินก็สิขอตัวกลับลาจากไปแล้วนะมื้อนี้ก็จะขอบคุณนะครับทาง ดาบเปียกนะครับ คอกบ้านดอนควายนะครับ ตำบลสะอาด อำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้องนะครับที่ได้ให้โอกาสนะครับเขามาเยี่ยมชมนะครับ
เบิ่งพ่อแม่ลูก
นะครับ ได้รับโอกาสพี่น้องนะครับหาโอกาสมาได้ง่ายๆเพราะว่านะครับมื้อนี้ได้โอกาสพิเศษดีเพราะว่าแม่เพิ่นกำลังท้องแก่อยู่เพิ่นมอบโอกาสให้ก็ออกมาจากคอกแล้วพี่น้องนะครับ นะครับมื้อนี้ก็สิขอตัวกันขอบคุณหลายๆนะครับครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ